มาอัปเดตบรรยากาศทุ่งนาให้เบิ่งพี่น้องจ้า ข้าวก็งามอยู่ พุ้น ข้าวก็สวย บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่งตอนเช้านะคะ ตามท้องทุ่งนา งามบ่พี่น้อง บรรยากาศ ดูรอบๆ นะคะ ดูรอบๆ นะคะเพื่อนๆ โอ้ ต้นไม้บัง มีรีวิวต้นไม้บังด้วย งามบ่พี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่งตอนเช้าๆ แดดกำลังเริ่มออกพี่น้องจ้า เสียงเขาเจ้าตัดหญ้าอยู่ทางลุ่มพู้น บรรยากาศท้องทุ่งนาตอนเช้าๆ เขียวขจีไปหมดเลย งามบ่พี่น้อง <laughs> ดูบรรยากาศรอบๆ นะคะเพื่อนๆ แดดกำลังออกพี่น้องจ้า ที่จริงก็สวยแล้วล่ะ <laughs> สวยเติบแล้ว 7 โมงกว่า เบิ่งข้าวตรงนี้พี่น้อง มันบ่มีน้ำแช่แล้วมันเป็น มันนั่ง <laughs> เขาเอิ้นว่าข้าวนั่งแม่นบ่ จั่งซี้ เอิ้นว่าข้าวนั่งพุ้นนะ บ่มีน้ำแช่ บ่มีน้ำขังเนาะพี่น้อง เพิ่นจะนั่งเหงา เพิ่นจะบ่ขึ้น บ่ซัด เพิ่นบ่ซัดขึ้น เขาเอิ้นว่าบ่ซัดขึ้นแม่นบ่ ข้าวตรงนี้ มาดูบรรยากาศรอบๆ ท้องทุ่งนะคะ บรรยากาศรอบๆ ท้องทุ่งนา เห็นแดดบ่พี่น้อง แดดกำลังเริ่มออก ทุ่งนาเขียวขจีไปหมดเลย เบิ่งบรรยากาศรอบๆ เนาะพี่น้อง สวยไหมวิว <laughs> วิวงามบ่พี่น้องจ้า สวยงามตามท้องเรื่อง สวยมาก ยิ่งเป็นตอนข้าวสุกเหลืองๆเนาะพี่น้อง บรรยากาศเหลืองอร่ามไปหมดตามท้องทุ่งนา จะยิ่งสวยมาก ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ไหน ไม่ใช่ทิศตะวันตกนะ <laughs> ดูบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ข้าวฝั่งนี้งามอยู่พี่น้อง ฝั่งทางนี้งามนะข้าว สวยมาก ข้าวฝั่งนี้สวย แต่ฝั่งข้างบนเนี่ยไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำขัง ก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ดูบรรยากาศฝั่งทิศตะวันออกมั่ง ตัวนี้เป็นทิศตะวันออกนะคะ บรรยากาศฝั่งทิศตะวันออกอยู่แบบนี้ มื้อนี้บ่มีเสียงนกฮ้องพอโตเว้ย หรือว่ามีอยู่ มีอยู่นะ <laughs> เสียงนกฮ้อง พี่น้องได้ยินบ่เสียงนก เสียงนกน้อยร้อง มากับภาพบรรยากาศสวยๆในตอนเช้า ตอนจักโมงพี่น้อง 8 โมงกว่า บรรยากาศท้องทุ่งนา เก็บภาพบรรยากาศท้องทุ่งสวยๆมาฝากพี่น้องเนาะพี่น้องจ้า เขียวขจีไปหมด นี่ สวยอยู่ ปีนี้ก็สวยข้าว ข้าวตรงนี้ก็งาม นี่เห็นไหม ขนาดบ่มีน้ำแช่นะนี่ ข้างล่างนั้นก็สวยข้าว สวยมาก กำลังงามเลยพี่น้องจ้า ฝนก็มากระปิดกระปอย เขาก็อยากงาม หันมาดูฝั่งนี้มั่ง หันมาดูฝั่งนี้บ้าง <laughs> ตะลุตูนเขาเนาะพุ่นนะ นั่งกอจุโคจุเคอยู่พุ่นนะ <laughs> บ่มีน้ำแช่หลาย ไข่แต่ว่าหญ้าบ่หลาย หญ้าบ่ค่อยมีปานใดเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ปีกายนี่เขาตรงนี้งามนะปีกายนี่ นี่ถ้าเพิ่นมีน้ำขัง มีน้ำแช่จักหน่อย หว่านปุ๋ย หว่านฝุ่น หว่านปุ๋ย มันก็น่าจะงามคือกันเนี่ย ภาพบรรยากาศฝั่งนี้บ้าง สวย สวยจ้ะเพื่อนๆ เขาก็อยากงาม อยากงาม เขาก็อยากงามขนาด บรรยากาศรอบๆ เอาบรรยากาศรอบๆ ฟังเสียงนกฮ้อง เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ บรรยากาศท้องทุ่งนา ยามเช้า สวยไหมคะเพื่อนๆ ตรงนี้ มองเห็นไหม สวยมาก